สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง ยายน้อยกับน้องธีม Channel นะจ๊ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายน้อยก็ได้ไปตลาดบางแคนะจ๊ะเนาะได้ซื้อกุ้งมากินจ้าพี่น้อง กินประชดซื้อหวยบ่ถืกจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายน้อยก็สิมีน้ำจิ้มเนาะมีปลาเผานำจ้าพี่น้องจ้านะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดตำเองจ้ะ มาจากฝีมือยายน้อยล้วนๆนะจ๊ะ มาพี่น้องมีผักสลัดมีต้นหอม ต้นขึ้นช่าย แล้วก็ข้าวปุ้นจ้าพี่น้องจ้ามาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้า มาพี่น้องมากินนำกันเลยจ้า